บ้านทอมสัน
บ้านจันเจปะเนี่ย
พี่เอกยังเจ้าชู้อยู่ไหมพี่เดี๋ยวพี่คนถาม
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีคำว่าเจ้าชู้ครับสำหรับผม
พี่เลิกไปแล้วใช่ไหมนิสัยเจ้าชู้
ไม่ใช่เลิกผมไม่เคยเจ้าชู้เลย ใช้คำว่าเลิกไม่ได้ครับเพราะเขาบอก
อืมแล้วปิดไมค์ด้วยเม้มเกิน
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เคยเจ้าชู้เลยไม่ใช้คำว่าเลิกไม่ได้ผมไม่ใช่เจ้าชู้เลยอาจารย์
อ๋อไม่แต่ประเด็นตอนเนี้ยปิงเราขึ้นสามเกมติดแล้วว่ะพี่
ใช่
ไม่ค่อยดีละ
ไม่ดีแล้ว
เรามาผิดเซิร์ฟหรือเปล่าวะ ไม่ต้องจู้เก่งก็ได้นะถ้าปิงอย่างเงี้ย ผมปั่นอยู่ล่างกลางครับผม
มาไล่เกติกกลางแมป
น้องเชอไปไหนเห็นน้องเชอบอกว่าจะไปไลฟ์ใน TikTok ครับ
โอ้โหสัตว์เกือบไปเหี้ย
น้องเชอน่าจะไลฟ์ใน TikTok อยู่ killer ก็ขึ้น ping ด้วยว่ะโอ้โห ping สามอันครบเลยว่ะตึงๆ
<laughs> เออปิงสามเลยว่ะปิงสามอย่างเลยว่ะ
ping สามอย่างคมๆอาจจะทีบอร์ดแบนเหมือนกันกับเราหรือเปล่า
โอ้ล่วงนะ
น่าจะ
เปิดไปฉายปะ เฮ้ย
ครับสวัสดีครับคุณอ้อยสวัสดีครับใช่
เจอ
เออเดี๋ยวกูคันไหมกูคันไหม
ใช่ไว ไวแต่มันยังไม่ยังไม่สุดยามมันต้องไปได้สุดผมยังผมยังกดเหมือนเดิมไม่ได้อ่ะนิ้วผมมันยังเกร็งอยู่
โอ้โห
ขอซื้อช่องน้องเชอ เค ซี ไม่กินทุเรียนครับ
ไปปิดสวิตช์ไงกูโดนสวิตช์อีกแล้วไอ้เหี้ยเสาขาวสวิตช์ขวาบน
โอเคเครื่องผมปั่นฟรี
ไปขวาขวาล่างขวาล่าง
โอ้โหเจอผม
ไอ้เป้ยอยู่ไหน
ช่วยแล้ว
เพิ่มมาใช่แล้วพี่
โอเค
ไอ้นี่ทรงมันดูปล่อยมันปล่อยเป็นนะเนี่ย
เห็นละ
โอ้โหคม
เว้ย
เฮ้ยอะ
เอาทำไมมันก็
ทรงมันปล่อยเป็นเลยว่ะ
ดูโคตรยากอะด่านเนี้ยเนี่ย
เชี่ยมันวางเป็นด้วยแย่ว่ะ โอ้ล้มเลย
ทุกอย่างก็กลับใช่ใช่ใช่
เชี่ยมันวางสวยจัดเลยว่ะ
วันนี้ก็ไปพบหมอวันนี้ก็ไปเจอหมอมาที่สิรินธรนั่นแหละ
โอ้ย
จะฉีดโบท็อกซ์แล้วเก่งก็ไม่ได้ฉีด
มันไป บาร์บีคิวปะเหมือนจะปล่อยไปทางคนที่นั่งอยู่
นี่มาเนฟอะเจอผมหน่อยได้เจอผมหน่อยนี่ผมย่ออาจารย์ผมย่อผมย่อ
เชี่ยมันปล่อยสวยจัดเลยว่ะ
ผมต้องช่วย ผมต้องช่วยใจไหมเนี่ย
ผมช่วยแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โอเคโอเค
เปิดเปิดมาช่วยละ
ไอ้ที่เครื่องขวาบนล็อกนานจะชิบหายสัตว์
น่าจะมาผม ซ้ายบน
กูปั่นไว้เจ็ดสิบแปดสิบไอ้สัตว์เหลืออยู่แค่เนี้ย
โอเคให้ผมไปปั่นตรงล่างกลางต่อได้เยอะละ
เฮ้ยหากูอยู่กู
เฮ้ยไปนะไปนะ
โดนเสาขาว
กูหลอกกูไม่โดนหรอกกูมุดกูมุดกูมุดพังกูเลื้อย เลื้อยสยองโลกไปเลื้อยเลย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 
เลื้อยเลยเหรอ เย็ดเคอนาคอนด้าวะน่ะ
ขมุยหาไม่เจอหาหาผมไม่เจอหาผมไม่เจอจานหาผมไม่เจอ
คือพี่รู้เลยว่ามันไม่เจอ
ไม่เจอแน่นอนคามุยผมคามุยเสียพังพังผมคามุยพังหาทิ้ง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 
พังมาหาผมพังอยู่ผมซ้ายซ้ายกลางพัง
ไม่ไหวกับกูสักตัว
พังเหมือนกัน ที่ผมรู้สึกว่าผมแพ้ทางไอ้นี่ยังไงไม่รู้เอ้ย ไม่ค่อยดี
แต่ไม่มีใครไหวกับผมเลยว่ะตั้งแต่ผมกลับมา
เอาดี
ดูเด็กก็ดูผมจุกเด็ก
ผมก็จะไม่ไหวกับมันเหมือนกันตอนนี้
<laughs> เอาไอ้เหี้ยบอลแตกเอากลับมาหาผมเหรอ อ๋อจานเจมา
แต่ยากคมคม
เฮ้ยตายยากว่ะ
ไม่ใช่ผมกดมั่วๆเลย
<laughs>
จังหวะสแตสแปมมั่วเลย
ไอ้เปิ้ลจานจานเจไม่ไหวลากมาหากูมึงว่าไง
เชื่อเอ้ยงอมไหวนี่แม่งตึงเกินว่ะ
<laughs>
skin
ตวิ
อุ๊ย
มันสวยดีว่ะ
ตตวิตตวิต
เหี้ย
หาโทเทมก่อน
killer ไปไหนอะพี่
ไปบ้านเล็กไปทางบ้านเล็ก
หาโทเทมไอ้ฝั่งฝาฝั่งขวาบนก็เยอะนะขอหาโทเทมแป๊บ
มันเล็งไปทางบ้านเล็กรัวๆเลยนะระวังบ้านเล็ก
เยอะสี่เครื่อง อยู่ขวาล่างตอนนั้น ผมมีฟอร์
ใน market มาแล้วหนึ่งวะ
โอเค for the people
เอาเดินมาขวากลางเดินขวากลางเดินขวากลางเดินขวากลาง
ออกไปเลย
ผมจะกลับไปทางซ้ายขวาบน ไอ้เปิ้ลไปซ้ำขวาบนเลยกูปั่นซ้ายกลางให้อยู่
เดี๋ยวผมซ้ำขวาบนให้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวนี้
ดักผมบ้านใหญ่ มันจะไปซ้ายบนนะระวังนะ
ซ้ำขวาบนให้ อยู่ซ้ายบน
มันมันมามันมาซ้ายแถวซ้ายกลางมันมาแถวซ้ายกลาง
เจอโดนโดนพี่เอกอ่ะน่ะ
ใช่ใช่เจอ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  ผมลากลงบ้านฟ้าเลยเข้าบ้านฟ้ามันเสร็จ
ไปปั่นตรงไหน
ผมลากมาบ้านฟ้าเลยผมลากมาบ้านฟ้าเลย
โอเคพี่ เห็นออร่านะ
เห็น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 
ตอนตอนนี้มันเห็นพี่ด้วยนะ
ผมแอบไม่ได้แล้วผมแอบไม่ได้แล้ว
โชว์ไปพี่
นี่อ่ะ
พับเลยพับเลยพี่เอกเครื่องจะเสร็จ
คุกวงในไซส์วงนอก
ก็ไหวอยู่ก็ไหวอยู่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไหวอยู่ไหวอยู่ไหว
เฮ้ย
สวย
อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่ไหวแล้วกูไอ้เหี้ยหลังไม่มองด้วย
เฮ้ย
<laughs> เราทางกูยากหน่อยอ่ะแค่นั้นแหละหากูไม่เจอหากูไม่เจอเอาออกเกมจานว่าไงจานว่าไงเดี๋ยวกูแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
จานว่าไง Hacker จานมันร้องผมแฮกเกอร์เหี้ย
แฮกเกอร์
<laughs>
ไอ้สัตว์เจ๊มันบอกมันบอกบอกว่ากูแฮกเว้ยอ่าอ่าเสียเสียเสียเลยเสียหลักโดนกูเสียหลักเลยบอกกูแฮกเลย
เฮียว่าพี่เอกแฮก ใครคือไอ้แจ็คอะ เชี่ยไอ้เจ๊กมันบอกว่าไอ้แจ็คว่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ได้คิวนะจุดสี่ร้อยด้วยประเด็นอะ
แจ็คดอสันมันอะ
โอ้แล้วเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นอีกาจาน
โฮปน้องสาวพรี่เอกเองโดเนท
มันไม่ไหว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จานมันหาว่าผมแฮกเป็นไง นี่นี่นี่ผมยังไม่ยังยังไม่ดีเหมือนเดิมนะดูดูดูไว้ดู
comeback แล้วเหรอ พี่เอก comeback สู่วงการนี้แล้วเหรอ
เหี้ยหลอนเลยกู
พี่ก็ไปแฮกมันเกินผมบอกแล้วอย่าใช้ตอนจำเป็น
ไม่มอง ไม่มองหลังเลยไงไม่มองหลังแต่มันหาว่าเราแฮกมึงดูกูไม่ออกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> กูจะรั่วไอ้สัตว์
มาดิครับพี่
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้กระต่ายพี่ เปิดขวานแล้วติดสเตล
ใช่เหรออยู่ไหน
อ่าล่าสุดเห็นมันอยู่ตรงบ้านเล็กเป็นขวาล่างปะไอยอยู่บ้านใหญ่พี่อยู่บ้านใหญ่ เหมือนมันเห็นออร่าผมเลยว่ะ
ไปเจอผมเจอผมเจอผม
โอเคโอเคถ้าเกิดพี่ไปเก็บ totem event น่ะมันเห็นออร่าพี่ด้วยนะ ใครไปเก็บมันเห็นออร่าคนนั้น
หาผมไม่เจอหาผมไม่เจอหาผมไม่เจอ
เฮ้ยคามุย คามุยลุยสวน
ขโมยลุยสวน
ไวจัด
ผมยังไม่ได้พังโทเทมเลย
ไปกับใครก็ไปกับน้องเชอ
เหมือนเก้าวิเหมือนเก้าวิเลยว่ะ
killer อยู่เอ้ยมันปาไปหาพี่อ่ะ killer อยู่กับผม
อยู่ให้กูหน่อยสิเออกูได้เบรกน้ำโชคกูจะหมดอยู่แล้ว
โดนโอเคเข้าหัวไปหนึ่งทีไอ้ชี่นี่กลัวไม้นะไม่กล้ายัดสุดเอ้ยมันไปบ้านฟ้ามันไปบ้านฟ้ากลัวกลัวกลัว
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่ TikTok นะครับ เหี้ยเบรกน้ำโชคกูแทบหมด
อยู่ผมขวาบนนะ
จะมาซ้ายบอกเนิ่นๆผมจะได้แอบ
ได้พี่ เฮ้ยผมผมมาบนกลางแล้วนะ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะผมวิ่งวิ่งไต่ขอบมา มัน killer มันติดอันนี้อยู่ stealth อยู่พี่ เอ้ยมันไปตรงกลาง map อยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่อะ อยู่หน้าบ้านใหญ่อะ
ผมแอบเลย
มันอยู่ข้างล่างนะพี่มันอยู่ข้างล่างละมันมันลงไปใต้บ้านใหญ่เจอเพื่อน เดี๋ยวผมปั่นขวาบนให้ ผมชอบญี่ปุ่นผมก็ชอบญี่ปุ่นผมก็ชอบวัฒนธรรมของญี่ปุ่น
ใช่ปะ มันน่าจะหาเครื่องขวาบนยับยับเลยผมว่านะ ให้เครื่องซ้ายบนซ้ายบน
โอเคผมอยู่ขวาบน ผมชอบดูหนังญี่ปุ่นใครๆก็ชอบดูหนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นก็ทำดีหลายเรื่อง
มันไปที่เสาป่ะ ไปไหมเปอร์
ไม่รู้แต่มันดึงกันแล้วพี่
มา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 
โอเค
ดึง
ปั่นซ้ายบนเหมือนเดิมเสาขาวหรือว่าทืบมันทืบได้จะทืบไว้มั้งเนี่ย
จานชอบฝรั่งหรือญี่ปุ่นผมชอบเอเชียดิ แถวบ้านเราเนี่ยเอเชียน่ะ
จานคนทุกพื้นที่
คนทุกพื้นที่ผมว่าลงพื้นที่
จานชอบหมด
อืม ไม่ใช่ ผมไปดึงเพื่อนให้พี่
ไอเปอร์เล่นอยู่ตรงนั้นน่ะเด็ก
ข้างล่างดูทรงได้เยอะอยู่นะ
จิงเจสโดเนทมา หนึ่งพัน บาท
โอ้ย
สนับสนุนพี่เอกครับ
ผมลงมาปั่นข้างล่างให้ตู่อ
สๆครับพี่
ขอบคุณครับจริงเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
เครื่องข้างล่างหนึ่ง ได้เยอะจัด
เครื่องป๊อป
ผมปั่นเละเทะ
ไปเจอกู อ่ะกูไม่โดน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  มันเฝ้าว่ะมันเอามันเอา
ไอพี่ผม ให้ผมติดเลยป่ะเพราะว่ามันจะเห็นออร่าพี่นะมันจะ เอานะพี่
ได้ผมช่วยเพื่อนแล้ว
โอเคสวยน่าจะไปเติมขวาน
ไป
เติมขวานปุ๊บเข้าโหมด stealth มัฟออร่าหายปุ๊บ อันแน่แน่
อ่ะมึงก็หยุดสิมึงไม่หยุดล่ะ
เออ เฮียเข้าหลัง
มึงกลัวอะไรของมึงเนี่ย
ขวานออร่าเหรอทำไมตามกูต่อวะ
ไม่ใช่ขวานออร่าไม่ใช่ไม่ใช่จานถ้ามันขวานออร่ามันน่าจะเอออาจจะใช่ก็ได้นะ
เอาเฮียขวานออร่าจริง
เพราะผมมีเบรกนำโชคมันน่าจะไม่เห็นออร่าผม ประตูไหนบ้างวะเนี่ยซ้ายล่างเหรอ
แล้วผมอยู่ขวาบนนะ
ใช่เหรอเมื่อกี้จานเจโดมันล่างกลางเลยนะ
ไม่ใช่ขวาบนผมอยู่ขวาบน
ลายขวามีประตูไหมมองวะ มีปะ
ขวาบนมีบานหนึ่ง
Windows Tech เรียบร้อยโดน Windows Tech กูไปรอบที่รอบที่ N Windows Tech
เพื่อนเปิดไหนเพื่อนน่าจะเปิดซ้ายล่าง
เปิดขวาบนเปิดขวาบนเลยตรงที่พี่เจเล่นเลยพี่
เพื่อนน่ะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยคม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 
ใช่
ไอ้เฮียมันไปเห็นแล้วแล้ววะเนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหลาบ
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ
เปียกแปลกนะ
มีดิ้นฮุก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 ใจเย็น
เปอร์
โอเคสวยสวยไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
มีลุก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 
มีฮุกมีดิ้นฮุกมีดิ้นฮัก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เชี่ยเอ้ยกุดฟูเลย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมคานบีบเลยผมคานบีบเลย
คานบีบคานบีบคานบีบเลย
โอเค
เอาสวยดิอย่างงี้
ดึงดึงพี่เจ
จัดไป
สวยดิ
ได้นะดึงพี่เจได้นะ
เพื่อนนะเด็กเพื่อนจะดึงให้โดนตีหรือเปล่า
โอ้โหกูขับจริง เฮ้ยทำอะไร
เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อน
มันบอกสูตรนะเด้ อ่าน
อ่าให้มันไล่
เฮ้ยมีลุกมี
คาน
กูเดี๋ยวกูคามุยไอ้เปอร์เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูคามุย
ลุกมีลุกเจวิ่งไปพี่ มีลุกผมมีลุกผมมีลุก
ลุกขึ้นมาส่องไฟคมๆ ก็ไม่ค่อยดีละแปลกๆ
กูคามุยแล้วกูหายเจ็บกูหายเจ็บ
คานไปคานไปพี่เจ
พี่จิงโจ้ดีครับ จริงเจนผมเองขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จิงโจ้ขอบคุณครับ
กูดึงพี่เจ ไป
เพื่อเพื่อมันตายเพื่อมันตาย
อ๋อใครรู้จัก กระตุก เออทำไมกระตุกอ่ะ นี่ live stream ผมกระตุกเฉยวะพี่แปลกๆ
ผมผมไม่ผมผม stream สองที่ไม่กระตุกเลยจาน รอดอีกแล้ว ขอบคุณครับพี่โจ้ขอบคุณครับ
เอ้ยกระตุกอะไรอ่ะขอบคุณครับพี่จิงโจ้หนึ่งพันบาทเอาดีพี่ เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง ทำไมอยู่ดีกระตุกวะ
หัวตัวล่าง
กระตุกจิตกระชากใจ